เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Black Clover Mobile นะครับผม ซึ่งเปิดเป็นทางการสำหรับเซิร์ฟ Global วันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวการสุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันเลยดีกว่านะวันนี้มาสุ่มแบบจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร ซึ่งตัวที่เล็งไว้นะครับ ก็จะมีโลตัสนะครับ มียามิ มีมิโมซานะครับ มีวิลเลียมมาประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ตัวที่อยากได้บ้างหรือเปล่า แล้วก็มาสอีกตัวนะที่เป็นคู่หูโลตัสนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ซึ่งหลักของการสุ่มนะครับ เริ่มแรกเนี่ยเขาจะมีตั๋วฟรีให้เราอยู่ 30 ใบ ได้จากเกมแจก 10 ใบ แล้วก็ได้จากการลงด่านไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงด่าน 1-5 เนี่ยมันจะมีทั้งสิ้นอยู่ 30 ใบแล้วนะให้เราทำการสุ่มตู้ซีซั่นก่อนที่มันจะได้พวกยามีพวกมิโมซ่าอะไรพวกนั้นนั่นแหละ แล้วเราได้ตัวอะไรนะครับ ตัวที่เหลืออย่างพวกโลตัสหรืออะไรที่เรายังไม่ได้เนี่ย เราค่อยไปสุ่มใน rate 20 ครั้งหรือว่าไอ้200 ครั้งนั่นแหละ ที่มันให้สามารถให้เราสุ่มได้เรื่อยๆนะครับ ค่อยไปสุ่มดูนั้นว่าเราจะได้ตัวอะไรเราค่อยเลือกเอานะฮะโอเค ไปลุยหลังจากเราเคลียร์บทที่ 1 เสร็จนะครับเขาก็ระบบเกมเนี่ยจะพาเรามาที่อัญเชิญเนี่ยเราสามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับปุ๊บมันจะเป็นการบังคับเลยนะให้เราทำการสุ่มนะครับ ซึ่งตั๋วสุ่มสีแดงเนี่ยทางเกมเขาแจกให้นะครับ เราจะสามารถสุ่มฟรีได้ถึง 200 ครั้งนะครับเนี่ยเขาจะเขียน 20 ครั้งนะครับ ครั้งละ 10 ทีรวมแล้วเนี่ยก็เป็น 200 ทีนะครับ ประมาณนี้ โดยในการสุ่มอันนี้นะครับ เราสามารถเลือกตัว SSR ที่อยากได้ได้เลยนะครับ อย่างสมมุติสุ่ม 20 ครั้งนะครับใน 20 ครั้งเนี่ยทีที่ 5 เนี่ยเราได้ SSR ดีที่สุดเยอะที่สุดเนี่ยเราสามารถเลือกทีที่ 5 ได้เลยนะครับ ข้อดีคือแทบไม่ต้องใช้ดวงเลยนะครับ อาจจะใช้ดวงอยู่สัก 20% ก็คือใน 20 ทีเนี่ยอาจจะให้ออก SSR สัก 2 ตัว หรือออกตัวที่เราอยากได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของมันคือมันออกแน่ๆนะครับ เพราะว่ามันตั้ง 20 ครั้งนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มกันก่อนเลยนะครับ ว่า 20 ทีหรือว่า 200 ครั้งเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าผมอยากได้โลตัสที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะออกสัก 2 ตัวไหม ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เลือกโลที่ออก 2 ตัวดีที่สุดนะครับ ไปครับ 10 ทีแรก ไปยังครับ มาครับจังหวะนี้ปุ๊บ โอ้โหได้ไหม ได้ไหมยิ้มอย่างนี้กระชากใจ <laughs> ออกสีลุ้งมา 1 อันนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะได้อะไรนะฮะโอ้อามาก่อนเลยนะครับ ไปเรื่อยเลยครับ โอ้โห ไปฮะ ระดับอารัวๆเลยนะครับ สีลุ้งอยู่ไหนลูกพ่อมาแล้วครับ จะแสดงพลังของตระกูลซินว่าให้ดู ตัวอะไรครับโอ้ย ดีบัฟเฟอร์นะครับโนเซล แต่ว่าก็ยังไม่ใช่ตัวที่ผมอยากเล่นมากที่สุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อไว้เป็นตัวเลือกได้นะครับสำหรับ roll แรกก็ถือว่าโอเคเลยนี่ได้เป็นอะไรครับเป็นหน้า skill นะครับโอ้โหเสียดายดูดิ ได้หน้า skill ของตัวที่เราอยากได้ด้วยนะครับผู้บัญชาการเจ้าเล่ห์โอเค รอบแรกก็ถือว่าออกแบบ ไม่น่าเกลียดนะฮะ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าเราต้องการ roll นี้นะครับเราอยากเก็บเอาไว้ก่อนเพื่อไว้เป็นตัวเลือกนะครับเราก็สามารถกดที่บันทึกผลได้นะครับนี่เห็นไหม ปึ๊บมันก็จะทำการบันทึกเลยนะครับถ้าเกิดว่าเรายืนยันที่เราจะเอา roll นี้เลยเราไม่อยากสุ่มต่อไปแล้วนะครับให้กดที่ยืนยันผลได้เลยแต่ว่าผมเนี่ย ยังไม่ใช่นะผมจะสุ่มต่อนะเพิ่งทีที่10เท่านั้นเองไปต่อครับทีที่20ครับมาฮะอานาตาปาชาเยอปติเทเทนาปิ๊งไหมโอ้ยโอ้โหอย่างนี้ยิ้มกระชักใจอย่างนี้ มาไหมโอ้โหตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรอลุ้นเอา ดูดิว่ารอบนี้จะได้ตัวอะไรครับกดข้ามยาวๆเลยละกันนะฮะ อยากช่วยฉันวิจัยเหรอโอ้โหเสียงผู้หญิงอย่างนี้โอ้โห โอ้โหสาย support แล้วแซลลี่ ก็มันก็ดีนะครับแต่ว่าผมว่ามันยังไม่ดีสำหรับตอนนี้นะ ตอนนี้เนี่ยทีมสีฟ้าผมรู้สึกว่าทีมสีฟ้ามันโอเคสุดแล้วนะครับในช่วงเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นไปต่อเลยครับอัญเชิญเปียงตอนนี้เนี่ย10ทีแรกยังดีที่สุดสำหรับผมอยู่นะครับเพราะว่าได้ทั้งหน้า skill แล้วก็ได้ทั้งตัวด้วยนะ ปึ๊บไปฮะจะได้ตัวอะไรครับไปต่อครับยาวๆฮะ มาแล้วครับจะแสดงพลังของโอ้โหตัวเดิม <laughs> โอ้โห มาทำไมเนี่ยโนเซล พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอ่ะก็ยังเป็นทีแรกนะครับที่ยังดีที่สุดอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าทีแรกเนี่ย ได้2เป็น1ตัวละคร1หน้า skill แต่ว่าอันนี้เนี่ยได้เป็น SSR แค่1ตัวเท่านั้นนะครับ ไปต่อครับอัญเชิญไปยังดูสิ อะไรครับตัวอะไรฮะ รอบนี้โอ้โห1อีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้าวิธีที่ดีที่สุดนะครับผมแนะนำให้ทุกคนนะไปทำการสุ่ม ตู้ที่ผ่านด่าน 1-5 เป็น ตู้ 20 ครั้งการันตี SSR อันนั้นก่อนนะครับที่เราจะได้ตั๋วฟรีมา30 ใบนะไปสุ่มอันนั้นก่อนดูว่าเราได้ SSR อะไรนะครับและเราขาดตัวไหนเราค่อยมาสุ่มอันนี้เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันสามารถเลือก SSR ได้ไงแต่ว่าถ้าเป็นตู้นู้นอ่ะ มันต้องทำการสุ่มอย่างเดียวนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมชอบลุ้นฮะเอาตัวที่อยากได้ก่อนแล้วค่อยไปสุ่ม หาเอาอีกทีนึงนะมอดไหมในเพลิงสีชาติซะตัวอะไรครับโอ้โห เวอร์มิเลียนฟองโกเลียนนะครับโอ้โหหัวหน้าหน่วยราชาสิงโตแดง ตัวนี้ก็เป็นสายสีเขียวนะครับ โอ้โหแต่เสียดายว่าออกแค่1ตัวเท่านั้น ไปต่อครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับเสียเวลา มาอย่างรวดเร็วอุ้ย โอ้โห รอบนี้รู้สึกเหมือนโอ้โหตัวเดียวอีกแล้วครับ <laughs> อยากรู้ว่ามีคนที่ออก SR ทีเดียว2ตัว3ตัวมีบ้างไหมนะครับใครที่ได้นะคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าได้จริงหรือเปล่านะครับมาครับฉันคิดว่าจะสามารถกวาดผลงานชิ้นเอกได้โอ้โหแจ๋วเลยครับ ริวโบวามอตี้แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ผมอยากได้นะครับทีที่60นะฮะมาครับจังหวะนี้ปึ้งโอ้โหตัวเดียวอีกแล้ว กดข้ามเลยนะมอดไม่สิโอ้โหตัวเดิม <laughs> ข้ามเลย อย่างนี้ข้ามเลยครับตัวเดิมฮะทีที่70ครับกดข้ามอีกรอบแล้วกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหอะไรกันนี่ หุยอย่าบอกว่าออก2นะเมื่อกี้น่าจะเป็น1ตัวละคร1หน้า skill หรือเปล่า หืมเธอต้องการความช่วยเหลือจากคนแก่คนนี้หรือเอาเรื่องโลตัสมาแล้วนะครับ <laughs> โลตัสมาแล้วครับทุกคนนี่ตาสีฟ้า debuffer SSR นะครับต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะผมบอกเลยโหดแน่นอนครับ สมุดโลตัสมาด้วยไหม อะไรกันนี่ SSR 1ตัวพอใจแล้วครับแต่ว่าเราบันทึกไว้ก่อนนะเนี่ยข้อดีของเกมนี้คือเราสามารถที่จะกดบันทึกไว้ได้นะอุ๊ย ได้อะไรมาด้วยเนี่ยโอเคได้หน้า skill มาด้วยนะครับ เราสามารถกดบันทึกไว้ได้นะครับปึ๊บ นี่เราก็จะบันทึกแทนอันแรกไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ตัวที่ต้องการแล้วทีที่80ครับกดเลยครับเปียงเปียงเปียง มาอีกไหมโอ้โหอ้าวโอเค ออกเหมือนเดิมเลยนะครับอยากช่วยฉันวิจัยเหรอโอ้โหไม่ไม่ไม่ตัวนี้ไม่โอเค ข้ามเลยละกันนะครับโอเคไปต่อเลยครับปึ๊บ เราสนใจทีมสีฟ้าเท่านั้นนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับว่าเริ่มแรกเนี่ยควรสุ่มหาตัวไหนดีนะครับ สามารถไปย้อนดูคลิปแรกที่ผมลงได้เลยนะครับผมทำลงไว้ให้หมดแล้วนะครับไปดูได้โอ้โหตัวเดิมอีกแล้ว ข้ามเลยครับทีที่100ครับ ข้ามเลยครับเปี้ยงมาไหมปึ้งโอ้โหเขียวอลาม <laughs> เฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยตัวเดียว3รอบแล้วนะฮะไปต่อเลยครับปึ้ง โอ้โห ได้ตัวเดิมเป็นชาร์ลอตนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันแจกอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปสุ่มหานะครับมันแจกอยู่แล้วไปทีที่120นะครับปึ๊บ ข้ามเลยครับจะแสดงพลังของตระกูลโหตัวเดิมฉันคิดว่าสามารถผลงานชิ้นเอกตัวเดิมอีกแล้วนะครับกดข้ามเลยนะครับโอ้โห เท่ากับว่าออกแน่นอนอ่ะทุกรอบนะครับ200ครั้ง20ครั้งเนี่ยเท่ากับว่า SSR ออกแน่นอน20ตัวนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะออกมากกว่า1ตัวก็ได้แต่ว่าส่วนตัวผมยังไม่มีนะครับที่ออกมากกว่า1ตัวนะตัวอะไรครับโอ้โห จริงๆผมชอบไอ้ตัวนี้มากเลยนะเนี่ย แต่ว่า มันต้องเสี่ยงกับโลตัสไงไม่เอาดีกว่า จริงๆผม ถ้าเล่นตามคนอื่นอ่ะผมน่าจะต้องไปสุ่มไอ้20ทีการันตีก่อนนะเพื่อดูว่าได้ตัวอะไรนะเราค่อยมาสุ่มหาตัวที่ขาดแต่ว่าผม แหกตำราครับอยากลองสุ่มอันนี้ก่อนไม่ใช่อะไร <laughs> ไออีก20ที30ทีเนี่ยมันจะได้ลุ้นๆหน่อยอะมาแล้วครับโอ้โหแจ๋วเลยครับนี่มาอีกโลแล้วนะครับแต่ว่าโลนี้ไม่ค่อยโอเคนะครับโลที่แล้วดีกว่าเยอะ เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้แน่ๆ21ตัวนะรวมกับการันตี20ทีอีกตู้หนึ่งด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครได้มากกว่านั้นเนี่ย ต่อ1โลนะครับก็ถือว่าโชคดีไปนะครับโอเค โอ้รอบนี้ออก2ครับโอ้โหแต่เป็นชาร์ลอตไงรอบนี้ก็ออก2นะครับทำลายทำลายทำลายตัวอะไรเอ่ย ได้ลมหายใจวายุด้วยนะครับแต่ว่าไม่เอาครับไปต่อครับเปี้ยง มาไหมโอ้โหอันนี้ออกตัวเดียวโอเคข้ามเลย อยากช่วยฉันวิจัยอีกแล้วโหไอตัวนี้นี่ผมยกให้เป็นเทพแห่งความเกลือเลยมันออกมา 4-5 ตัวแล้วอะสุ่ม20ครั้งมันเล่นออกไปเกือบครึ่งแล้วอะไม่ต้องให้ผมเลือกอะไรเลยนะ <laughs> มา โอ้โห นั่นแหละที่ทำให้เขาเป็นคู่แข่งที่สมบูรณ์โอ้โห ตัวนี้เลโอโป ทีสุดท้ายนะครับทีที่200เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกัน จะมีอันไหนดีกว่าอีกหรือไม่นะครับเปี้ยง ข้ามเลยครับไม่รีรอเสียเวลาปึ๊บโอ้โหมาไหมมาไหมครับ มาไหม โอ้โห กดข้ามเลยครับ นั่นแหละที่ทำให้ขับเป็นคู่แข่งที่สมบูรณ์นะตัวเดิมเลยครับกดข้ามเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับ ทีที่ได้โลตัสอะน่าจะโอเคที่สุดแล้วนะสำหรับผม เราก็กดทำการกดยืนยันผลนะครับแล้วก็จะมีให้เราเลือกซึ่งเราเนี่ยต้องเลือกอันนี้แน่นอนอยู่แล้วทำการกดเลือกยืนยันเลยนะครับแล้วเนี่ยแล้วเราก็กดเลือกยืนยันปุ๊บ โอเคก็เท่ากับว่าเราได้มาแล้วนะครับแค่นั้นเลยง่ายๆนี่จอมเวเข้ามาอยู่ของเราและโลตัสเนี่ยครับตัวอยู่นี่แล้วนะ แล้วเราก็ทำการสุ่มอีกตู้หนึ่งเลยนะครับเนี่ยจริงๆเราต้องทำการสุ่มไอ้ตู้นี้ก่อนนะครับเนี่ยไอ้ตู้ที่เป็นยามินะครับหรือว่ามิโมซ่าเนี่ยนะครับเราต้องเอาตู้นี้ก่อน ว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับเนี่ยมันก็จะมีพวกวิลเลียมนะครับมีโลตัส เนี่ยยามิมิโมซ่านะครับที่ผมแนะนำหลักๆนะครับนี่แล้วก็เป็นมาสนะครับอยู่ 4-5 ตัวประมาณนี้นะครับสำหรับเริ่มแรกนะแล้วเราเหลือขาดตัวอะไรเนี่ยอย่างสมมุติเราได้ยามิได้มิโมซ่านะครับหรือว่าวิลเลียมอย่างเงี้ยเราก็ไปเอาโลตัสได้ที่การันตีหรืออย่างสมมุติเราได้โลตัสนะครับเราก็อาจจะไปเอาตัวอื่นก็ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรผมชอบความตื่นเต้นไงเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้นี้อีก30ทีกันนะทุกคนมาเลยครับ3 2 1ไม่ต้องลุ้นนะไปยังสุ่มแบบจัดหนักจัดเต็มตามสไตล์ราชาเกลือมันหายไปนานแล้วครับ <laughs> มันไม่มีอะไรมาเร้าใจขนาดนี้โอ้โห10ทีแรกเจ๊งเลยนะครับกดข้ามเลยครับทุกคนปึ๊บอ่ะโอเคไปต่อเลยครับอัญเชิญทีที่20ครับเปี้ยงมา กดข้ามอีกครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเปี้ยงโอ้โห ทีที่30ครับ ปึ้ง มาไหมโอ้โหไม่ออกนะเนี่ยครับสำหรับตู้ซีซั่น1นะผมก็แนะนำให้สุ่มเอายามิหรือว่ามิโมซ่านะครับหรือพวกวิลเลียมพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยเอามาก่อนนะเอาเป็นพวกตัวโจมตีมาก่อนนะครับ แล้วค่อยไปเลือกโลตัสนะซึ่งเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปหาเพชรมาสุ่มเพิ่มนะครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันสุ่มให้ดูแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวมาแนะนำกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ